สำหรับหนังไทยเรื่องนี้นะครับ ผมว่าคอนเซปต์มันน่าสนใจกล้าเล่นดีนะ แถม cast นักแสดงก็ถือว่าดูดีเลยแหละ โดยเนื้อเรื่องเริ่มต้นขึ้นเมื่อเอิร์ธที่แสดงโดยโอบโอบนิธินะครับ ได้พบว่าตนเองนั้นติดอยู่ในลูปเวลาของวันจันทร์ที่ 1 เมษา หลับไปก็ตื่นขึ้นมาวันเดิมอีก เหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่อยๆ เขาเลยตัดสินใจใช้ชีวิตมันให้สุดไปเลยครับ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย เขาได้หลุดออกจากลูปเวลานั้นได้ ความชิบหายก็บังเกิดสิครับ และใช้ชีวิตซะสุดเหวี่ยงในลูปซะขนาดนั้น ก็เรื่องนี้ผมชอบที่เขากล้าเล่นเรื่องการหลุดจากลูปเวลานะ แม้หลักๆผมจะไปดูโอบนิธิก็ตาม <laughs> ในตัวหนังมันก็ใช้ได้อยู่นะ มาดูรีวิวกันสักนิดดีกว่า เอิร์ธนะครับ ที่รับบทโดยโอบนิธิ ก็ถือว่าเป็นพระเอกของเรื่องที่ทรงตามสไตล์ที่โอบชอบเล่นเลย คือเป็นแบบผู้ชายที่ดูซื่อๆและสงสารนิดๆ อันนี้ผมค่อนข้างติดภาพจำโอบมาจากเรื่องนางทาสหัวทองนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้ผมก็แอบขัดใจกับการแก้ปัญหาของพระเอกอยู่นะ แต่ผมว่ามันก็ ดูตาม character ของพระเอกเนี่ย แล้วก็เพื่อนสนิทของเอิร์ธนะครับในหนังก็คือรัก รับบทโดยวิกเตอร์ชัชวิทย์นะครับผม คนนี้เนี่ยตอนแรกผมจำผิดเป็นอเล็กธีรเดชแต่พอมาดูเครดิต เอ๊ะเหมือนคนละคนกันนี่หว่า คนนี้นี่ก็ผมว่าหล่ออีกสไตล์นึงครับดูแบบเป็นหล่อตีตีจีนๆดี แถมซีนใส่อารมณ์อ่ะผมว่าก็ค่อนข้างทำได้ดีนะ ประกบคู่กับโอบได้ดีเลยแหละ ตัวหนังนะครับใส่แนวคิดมุกและมีมต่างๆเข้ามามากมายเหมือนกัน แต่ที่เด่นสุดผมว่าคงเป็นแนวคิดของตัวละครหลัก ที่เหมือนเป็นการปะทะกันระหว่าง คนที่ใช้ชีวิตเพื่อมุ่งตามจุดหมายไปวันๆ กับคนที่ไม่มุ่งตามจุดหมายอะไรเลยใช้ชีวิตไปวันๆนะครับผม แล้วก็ สวัสดีวันจันทร์ที่เป็นการล้อก็ส่งข้อความของผู้ใหญ่ทั้งหลายก็ชัดเจนเหมือนกันนะ ผ่านทั้งทางชื่อหนัง แล้วก็ภาพข้อความประกอบในหนังนะครับผม ก็ชัดเจนเลยแหละว่าจะล้อเรื่องสวัสดีประจำวันอะไรเงี้ย ส่วนในตอนจบของเรื่องนะครับ แม้ผมจะเห็นบางเว็บบอกไม่ค่อยชอบตอนจบแบบเนี้ย แต่ผมว่าผมค่อนข้างชอบตอนจบแบบนี้นะ มันดูแบบค่อนข้างออกแอบเรียวตามสไตล์พระเอกเขาดี ก็ถ้าใครหาหนังเพลินๆดูช่วงนี้ ก็ขอแนะนำสวัสดีวันจันทร์ ให้ไปรับชมกันแบบสบายๆนะครับ ใครที่เห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมคลิปแนะนำรีวิวเม้าท์มอยฟังเพลงกับช่อง Manypocket ของเรากันนะครับ ขอพลังบวกจะอยู่กับคุณและพบกันใหม่สวัสดีครับ